ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวประจำตัวประจำกายยังโคจร ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับนะเป็นช่วงจังหวะที่ช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ นะความถนัดนะครับหรือความเอาตัวรอดของตัวเองนะครับหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ความถนัดในวงการในวงงานต่างๆที่ทำเนี่ยนะครับยังจะจัดการกับอุปสรรคปัญหาหรือสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับนะคุณจะมีความมั่นใจในการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะครับอาจจะมีการบุกเบิกในสิ่งใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับน้องเฮงเฮงกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามนะครับเราจะมาเช็คดวงชะตาในช่วง 1-15 พฤศจิกายน จะต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับไปจนถึงวันที่ 14 นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเมื่อดาวศุกร์ครองเรือนอยู่ในบ้านตนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องให้เราเนี่ย ต้องทำตามใจตนนะครับ นะรวมไปถึงว่าจะได้ไปก้าวก่ายในชีวิตของคนอื่นด้วยนะครับนะหรือว่ามันจะแปลว่าจะมีคนอื่นมาก้าวก่ายในหน้าที่ส่วนตัวของคุณ เดี๋ยวผมเจาะไปในเรื่องราวของการเงินในเรื่องราวของการเงินตำแหน่งของการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ยังเงินเข้านะครับการหาเงินในช่วงนี้ก็ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียรพยายามมากขึ้นนะครับ การจะได้เงินในช่วงนี้ก็ต้องได้ยากหน่อยหรือ เวลาได้เงินเนี่ยมันได้ง่ายมามันจะจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะอิทธิพลของดวงดาวนั้นนะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงิน โคจรนะครับในช่วง 1 ถึงวันที่ 9 เนี่ยโคจรอยู่ในจุดไม่ค่อยดีและถูกดาวบาปเคราะห์นะครับทำมุมร้ายใส่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า รายจ่ายมาก ระวังการถูกเบี้ยวถูกคดโกงระวังเงื่อนไขต่างๆทางการเงินสัญญาต่างๆทางการเงินรวมไปถึงทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวกับใครก็ได้ในเรื่องราวของการเงิน ถ้าใครมาให้คำมั่นสัญญาเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินให้กับคุณเนี่ยนะครับคุณก็ ให้สันนิษฐานไว้เลยว่ามันอาจจะเบี้ยวมันอาจจะผิดพลาดได้นะครับในช่วงจังหวะนี้หรือไปดำเนินการเอกสารต่างๆทางการเงินก็ต้องรอบคอบจะผิดพลาดได้ง่ายการขีดการเขียนการเซ็นนิติกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับเงินทุกรูปแบบกับข้องกับทรัพย์สินเงินทอง ต้องรอบคอบนะครับไม่ฉะนั้นจะมีปัญหาตามมานะครับ ช่วงนี้เป็นไม่ได้อย่าเพิ่งไปเซ็นไปค้ำอะไรต่างๆให้ใครในช่วง1ถึงวันที่9นะหลังวันที่9ยังพอจัดการได้นะครับ นะแต่ว่า1วันที่ถึงวันที่9เนี่ยนะครับให้ระวังเอกสารผิดพลาดระวังคำพูดของคุณที่ต้องสื่อสารออกไปคนอื่นอาจจะตีความของคุณ ตีความคุณผิดแล้วทำให้คุณถูกมองไม่ดีนะครับก่อนจะพูดก่อนจะสื่อสารก่อนจะแสดงออกก่อนจะพูดอะไรต่างๆออกไปรวมถึงสีหน้าท่าทาง นะครับจะเกิดศัตรูได้ง่ายจะมีคนหมั่นไส้หรืออยู่ดีๆมันไปสร้างศัตรูเกิดขึ้น นะครับการนัดหมาย กับใครในช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ1-9เนี่ยนะครับนะนัดหมายใครไว้คุณอาจจะไปไม่ตรงเวลาแม้กระทั่งนัดหมอบางทีหมอเลื่อนคุณคุณเลื่อนหมอหรือคุณไปไม่ตรงเวลาไปไม่ทันเวลาหรือเตรียมเอกสารไปไม่ครบนะต้องระวังเงื่อนไขเอกสารสัญญาการเตรียมเอกสารการนัดหมาย รวมไปถึงว่า ต้องระวังปากและฟัน นะครับจะมีปัญหารวมถึงถ้าเป็นอิสตรีก็ต้องระวังระบบภายในสตรี ระบบสืบพันธุ์นะครับต่างๆก็จะมีปัญหาได้ด้วยนะครับในช่วงนี้หรือว่า อวัยวะบางส่วนอายตนะนะครับ นะต่างๆนะครับของคุณเนี่ยนะครับจะชำรุดทรุดโทรมหรือทำงานหนัก นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูแลสุขภาพจริงๆดวงควรที่จะไปเช็คสุขภาพไปหาหมอจะแก้เคล็ดดวงชะตานะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณจะมีเรื่องคดีความเกิดขึ้นให้ได้ไปเกี่ยวพันมีเรื่องอึดอัดใจให้ได้ไปเกิดขึ้นกับชีวิตหรือว่า คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้นะครับช่วงที่คุณจะมีแผนการใหม่ๆทางการงานแผนการที่จะบุกเบิกงานนะครับบางท่านมีเรื่องให้คิดเรื่องงานเป็นช่วงที่แต่งกับงานนะครับ นะในช่วงครึ่งเดือนนี้เนี่ยนะครับให้ระวัง ญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือคุณอยู่ดีๆคุณมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือมีญาติพี่น้องบางคนนำเรื่องจุกจิกใจมาสู่คุณหรือรวมไปถึงว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องมาเพ่งเล็งนะครับ มาสร้างปัญหาจุกจิกบางอย่างไม่ฉะนั้นญาติพี่น้องบางคนเจ็บป่วยนะครับหรือมันรวมไปถึงว่าคุณจะเกิดขั้นใดที่เกิดงานร่วมกับญาติพี่น้องระวังเรื่องจุกจิกใจบ้างในช่วงนี้นะครับรวมไปถึงว่าบางคนอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับปรุงหลักทรัพย์รวมถึงคุณจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นกับดวงชะตาระวังสายตาดวงตานะครับหลอดเลือดความดันระบบการสูบฉีดของหัวใจนะครับต่างๆเป็นช่วงดวงชะตาที่ดาวการเงินของท่านเนี่ยนะครับโคจรมุมไม่สวยนะครับคุณก็ต้องระวังแต่ว่าบางคนอาจจะมีแนวทางในการลงทุน ระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับระวังมีปากเสียงกับบุตรบริวารเรื่องจุกจิกใจกับบุตรบริวารนะในช่วงครึ่งเนี่ยตั้งแต่1ถึง9เนี่ยนะครับนะสื่อสารอะไรต่างๆระวังกล้าต่อปากต่อคำนะบุตรบริวารหรือมีข่าวการเจ็บป่วยของเด็กของหลานนะครับ จุกจิกกับลูกค้าเจอลูกค้าปัญญาอ่อนก็เกิดขึ้นได้แต่หลังวันที่9แล้วเนี่ยนะครับก็จะดีนะครับนะแต่ในดวงชะตาเนี่ยหลังวันที่9ไปในการเงินคุณเนี่ยนะครับจะได้เงินมาแบบคาดไม่ถึงบางคนได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือบางคนเสียเงินไปกับต่างเพศด้วยนะครับเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าในภาษาดาวเนี่ยนะครับจะต้องบอกว่าคุณจะได้เงินเก่าด้วยก็ได้นะครับหลังวันที่9ไปนะ ครับหรือว่ารวมไปถึงว่าจะได้เงินแปลกๆได้เงินแบบลับๆหรือรวมไปถึงมีการใช้จ่ายเงินบางสิ่งออกไปแบบลับๆไม่เปิดเผย มีเรื่องลับลมคมในทางการเงินหรือมีเรื่องลับลมคมในกับต่างเพศนะครับหรือรวมไปถึงว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้ มีเรื่องลับลมคมในเรื่องการเงินอ่ะก็แล้วกันนะครับ นะหรือรวมไปถึงว่า เป็นช่วงที่หลังวันที่5ในดาว1-5ก่อนคือ 1-5เนี่ยต้องระวังเตะนู่นชนนี่จะมีเรื่องให้คุณใจร้อนเลือดร้อน แต่ถ้าเดินทางไกลแก้ดวงหรือว่ามีการทำฟันเนี่ยแก้ดวงนะครับ ไม่ฉะนั้นระวังเตะนู่นชนนี่เลือดตกยางออกได้นะครับรถฉับรถเฉียวชนได้ นะบางคนก็จะมีเรื่องซุ่มเงียบเพื่อทำกิจกรรมบางสิ่งเกิดขึ้นด้วยนะครับหรือ มันรวมไปถึงว่าหลังวันที่5ไปจนถึงวันที่16เนี่ย นะครับได้เงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามาได้เงินแบบลับๆเข้ามา ครับรวมไปถึงว่าคุณจะมีกิจกรรมทางการเงินกับต่างเพศนะครับหรือว่ากับหุ้นส่วนกับคู่สัญญานะครับก็เกิดขึ้นได้ นะก็ในดวงดาวเนี่ยนะครับท่านใดที่หาเงินร่วมกับคู่เกิดสิ่งที่ดีนะครับหรือว่ามีเรื่องพูดคุยเรื่องเงินทองกับต่างเพศได้นะครับบางคนได้ทรัพย์สินบางอย่างจากต่างเพศ ครับหรือว่ารวมไปถึงว่าเสียไปด้วยนะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับ แต่ท่านใดมีแผนการสร้างเงินสร้างงานต่างๆกับคู่ครองจะดีมากในช่วงนี้เพราะคู่คุณจะเอาใจมาผูกพันเป็นพิเศษระวังทะเลาะกับคู่ครองคนรัก นะครับเพราะเขาจะจ้องจะผิดคุณนะครับ นะก็เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะครับแต่ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลสนับสนุนดวงชะตาบางคนได้ลาภจากผู้ใหญ่บางคนได้ลาภจากมรดกได้ลาภจากคนแดนไกลนะครับ นะแล้วก็การติดต่องานลับๆติดต่อ งานลับๆดีลงานลับๆนะก็เกิดขึ้นบางคนจะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องงานได้งานบางสิ่งมาแบบคาดไม่ถึงนะ มันจะมีเรื่องอึดอัดบ้างนะครับนะเกิดขึ้นกับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะนี่เป็นขออนุญาตเขาแล้วนะครับท่านใดปกติผมจะปกปิดข้อมูลเป็นความลับนะท่านให้เปิดเผยได้ก็ เอามาเปิดเผยนะครับ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมา2 ปีไม่ได้มาสดๆ1 ล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงกราบงามๆแล้วก็เขาก็โชว์เงินในบัญชีเนี่ย1 ล้านบาทนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับ อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับตอนนี้งานรับเหมาก่อสร้างเข้าเยอะมากคิวยาวถึงสิ้นปี67นะครับอันนี้เขาบูชาก่อนวันเกิดหลังวันเกิดเขางานเข้าเยอะมากนะครับนะไปถึงสิ้นปี67เลยรับเหมาก่อสร้างนะครับได้งานใหญ่นะงานเยอะนะปั๊บก็ถูกหวยเลยนะครับเหลือเชื่อนะครับก็มีวันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณมาให้ดูอันนี้ผมกำลังจะส่งไปให้เขานะครับ นะ16 ดวงโดยประมาณนะวันนี้นะครับ นะเป็นเครื่องรางที่ ใช้วันเดือนปีเกิดของท่าน นะครับมาหาฤกษ์ที่ดีและก็หาช่วงดวงดาวที่ดีนั่นเองนะครับ ในการ สร้างดวงชะตาท่านขึ้นมานะครับ นะผ่านอักขระยันต์โบราณนะครับที่เห็นด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับ นะเป็นยันต์ที่แตกต่างจากยันต์ทั่วไปไม่ใช่งานปริ้นนะครับเป็นงานอักขระเขียนด้วยลายมือลงอักขระแบบโบราณนะครับทำให้ยันต์นั้นขลังมาก ยันนี้เนี่ยนะครับรีวิวนะครับประสบการณ์เกิดความอัศจรรย์ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ บางท่านก็ได้ผลมากบางท่านได้ผลน้อยบางท่านก็ให้ผลช้านะครับก็มีนะบางท่านได้ผลอย่างรวดเร็วนะครับความอัศจรรย์ของยันเนี่ยนะครับเมื่อวานนะครับก็มีบอกต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานท่าน หนึ่งนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับหลังจากที่ทำยันเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เงิน1 ล้านบาท หลังจากรอเงินก้อนนี้มา2 ปี ทำยันเสร็จวันเดียวเนี่ยได้เงิน1 ล้านบาทเข้าบัญชีทันทีเขาบอกมหัศจรรย์มาก นะครับยันนี้เนี่ยเป็นยันที่เขียนนะครับด้วยลายมือทั้งหมดไม่เหมือนยันทั่วไปนะครับ เป็นยันที่ ขลังมากนะครับนะ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะนะครับมหัศจรรย์จริงๆนะครับสดๆตอนนี้นะครับรับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมา2 ปีไม่ได้นะครับ ได้มาสดๆ1 ล้านบาทนะครับไม่ใช่แค่ความฝันมันคือเรื่องจริงนะครับกราบงามๆขอบพระคุณอาจารย์ รีวิวมีค่อนข้างเยอะนะครับนะก็คลิปก่อนๆก็ให้ดูบางคนก็ได้บ้านหลังโตภายใน3 เดือนนะครับคนก็ถูกหวย 5-6 แสนนะครับ 3-4 งวดติดก็มีนะครับอันนี้1 ล้านบาทนะครับ นี่ก็คือเขารอมา2 ปีอะนะครับก้อนนี้ทำยันเสร็จวันเดียวได้เลยนะครับมันมหัศจรรย์กับเขามากนะครับ แต่อันนี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เปิดเผยชื่อนะครับนี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็บางคนเนี่ยก็ เกิดเรื่องมหัศจรรย์แตกต่างกันไปนะครับ คือ ยันเนี่ย ข้าราชการนะครับตำรวจทหารข้าราชการระดับสูงต่างๆนะครับทำกับผมมาค่อนข้างเยอะบางคนได้ขั้นได้ตำแหน่งนะครับได้โยกย้ายตามที่อยากโยกย้ายนะครับบางคนเนี่ย นะก็มีปัญญาในการที่จะพลิกธุรกิจใหม่ขึ้นมาสำหรับพ่อค้าธุรกิจนะครับต่างๆบางคนได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะครับ นะซึ่งบางท่านเนี่ย เป็นผู้หญิงก็มีคนเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคือความอัศจรรย์มันแตกต่างกันไปมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลขึ้นอยู่กับพื้นเพแห่งวาสนาด้วยนะครับแต่ว่ายันนี้เสริมดวงชะตาท่านแน่นอนเสริมทุกด้านนะครับนะพุทธศาสตร์เนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยกล่าวไว้ว่าเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อปกปักคุ้มภัยดวงชะตาเวลาดวงชะตาท่านบอกว่าถ้ามีภัยมันจะปกปักรักษาได้นะครับภัยในที่นี้หมายถึงภัยด้านของทรัพย์สิน ก็ได้นะครับเช่นเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับมีปัญหาหนี้สินหรือหาทรัพย์ได้น้อยหรือหาได้มากแต่มีรายจ่ายเยอะหรือบางทีนะมีเยอะแต่อยู่ดีมีคนมาผลาญถูกโกงเงี้ยนี่คือการ ภัยทางด้านทรัพย์สินนะครับตรงนี้ก็จะบั่นทอนหรือป้องกันนะครับต่างๆให้ดีขึ้นนะครับนะภัยด้านของร่างกายเช่นถูกลอบฆ่าลอบสังหารถูกทำร้ายต่างๆตรงนี้นะครับก็จะปกปักรักษาดวงชะตาให้รอดพ้นจากภัยต่างๆนะครับไม่ว่าภัยด้านของจิตใจที่มาตกกระทบเวลาสวดก็จะเกิดความสบายใจเป็นการน้อมนำเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกรักษาดวงชะตาเพราะว่ายันต่างๆอักขระต่างๆเกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับนะอักขระต่างๆเนี่ยนะครับเป็นตัวย่อแห่งศาสนาทั้งหมด นะครับแล้วก็ลงด้วยมหาฤกษ์ที่ดีนะครับทำให้เสริมดวงชะตาท่านแน่นอนนะครับท่านใดอยากได้เครื่องรางสุดขลังที่มีประสบการณ์และรีวิวบอกต่อมาค่อนข้างเยอะไลน์ worayano1 worayano2 หรือลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok หรือด้านบนเนี่ยนะครับ YouTube นะครับด้านล่าง YouTube ก็มีนะครับตรง Facebook ก็ตรงหัวข้อเลยนะครับ